ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเกมกีฬาชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในประเทศออสเตรเลียค่ะก็คือการแข่งขันนกพิราบทางไกล
ครับ
เขาบอกไม่ใช่บินธรรมดานะคะ เป็นการแข่งขันมาราธอนเลย คือนกพิราบเนี่ยต้องบินติดต่อกันเป็น 10 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับแล้วการแข่งขันแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าแค่ไปจับนกพิราบมาจากสนามหลวงหรือว่าเสาชิงช้านะครับต้องมีการฝึกตั้งแต่นกยังเล็กๆอยู่เลยนะครับฝึกกันเป็นเดือนเป็นหลายๆเดือนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีรางวัลล่อใจด้วยนะครับสูงถึงเกือบ5ล้านบาทเลยทีเดียวครับไปติดตามกันเลยครับ
อือหือ ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ นกพิราบเหล่านี้นะคะกำลังถูกฝึกซ้อมค่ะเพื่อร่วมแข่งขันในรายการ Gold Coast 50,000 นะคะหรือว่า GC 50,000 นั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาเรียกง่ายๆเลยว่า Melbourne Cup ค่ะ เป็นการแข่งขันบินมาราธอนรายการใหญ่ที่มีเงินรางวัลสูงมากๆค่ะ ถึง 140,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราว 4,900,000 บาทค่ะ
ครับการแข่งขันก็จะแบ่งออกเป็น4รอบรอบแรกเนี่ยนกจะบินประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งรอบที่2บินอีก4ชั่วโมงรอบ3 5ชั่วโมงครึ่งส่วนรอบสุดท้ายนะครับนกพิราบนี่จะต้องบินไกลหน่อยนะครับต้องบินต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า9ชั่วโมงเลยทีเดียวดังนั้นจึงต้องทำการฝึกซ้อมไม่เช่นนั้นนกอาจจะหรือว่าหมดแรงนะครับบินไม่ถึงเส้นชัยได้
อือหือ ค่ะ อืม ใช่ค่ะแหมบินไกลมากๆเลยด้าน
ครับ
คุณเจสันฮัต
Basically one left, basically
สันค่ะก็เป็นเจ้าของ
birds have the same finish line, and there's not a disadvantage to any given flyer or bird.
นกเนี่ยเขา บอกว่าปีนี้เขาจะส่งนก พิราบ 3 ตัวลงแข่งขันแล้วมั่นใจด้วยนะคะว่านกของเขาเนี่ยจะมีความสามารถเพียงพอ แต่เจ้าตัวก็ทราบดีค่ะว่าการแข่งขันรายการนี้อาจจะต้องใช้โชคช่วยด้วย เนื่องจากว่ามีนกมาร่วมแข่งบินมาราธอนแบบนี้เนี่ยกว่า 600 ตัวค่ะ
ครับและก็ในช่วงนี้คือฤดูการฝึกซ้อมของนกพิราบนะครับใครเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านก็ต้องปล่อยให้มันออกไปโบยบินบนท้องฟ้าวันละหลายๆชั่วโมงเพื่อสร้างความแข็งแกร่งและก็คงทนให้กับร่างกายส่วนใครไม่มีพื้นที่ให้นกพิราบฝึกซ้อมก็ต้องฝากไปทางโรงฝึกเป็นคนช่วยดูแลให้ครับ
อืม ก็เป็นธุรกิจแบบนี้ที่เห็นจริงจังเลยค่ะ และเนื่องจากว่าเป็นการแข่งบินทางไกลนะคะ จึงเขามีการกำหนดด้วยว่าอายุของนกพิราบเนี่ยที่จะลงแข่งได้ต้องมีอายุระหว่าง 4 สัปดาห์ถึง 6 สัปดาห์เท่านั้น เพราะว่าเป็นช่วงวัยที่สภาพร่างกายพร้อมที่สุด โดยที่ในการแข่งขันค่ะก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับเอาไว้ จะได้รู้ว่านกอยู่ที่ไหนแล้วค่ะแต่แค่ช่วงของการฝึกซ้อมแบบนี้นะคะก็มีนกได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลย คือบางตัวเนี่ยอาจจะบินไปโดนสายไฟ โดนรั้วหรือว่า ถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยก็โดนนกตัวใหญ่ๆทำร้ายเขาบอกว่าบางวันเนี่ยนกอาจจะตาย 6-7 ตัวเลยก็ได้ค่ะ
ก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับคิดดูสิครับว่าคนเรานี่แค่เดินไม่หยุดสักชั่วโมงหนึ่งก็แย่แล้วนะครับนี่บิน
อืม ใช่
2-3 ชั่วโมง
อือฮึ
5 ชั่วโมงโอ้ตายแน่ๆนะครับ
ใช่แล้วแต่อย่างที่บอกคือเงินรางวัลสูงมากๆเลยนะคะหลายคนเขาก็เหมือนกับเสี่ยงโชคไปหานกพิราบมาจับไปฝึกเผื่อโชคดีตัวเองก็ได้เงินตั้งเกือบ5 ล้านแน่
ครับจากเรื่องของการแข่งขันนกพิราบคราวนี้เราไปดูงานศิลปะกันบ้างนะครับเป็นเขาเรียกว่าประติมากรรมนั่นเองที่ทำขึ้นมาจากทรายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จัดขึ้นที่ภายนอกพิพิธภัณฑ์ในนครเทลอาวีฟนะครับของประเทศอิสราเอลนั่นเองครับ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะแล้วบอกว่าไม่ใช่ชิ้นเล็กๆธรรมดานะคะทำขึ้นขนาดใหญ่โตอลังการแล้วก็มีด้วยกันถึง15ชิ้นเลยเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะว่าสวยงามแค่ไหนค่ะ
ครับใครที่มีโอกาสไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในนครเทลอาวีฟของประเทศอิสราเอลตอนนี้นะครับจะได้ชมผลงานศิลปะกลางแจ้งแถมไปด้วยนะครับอย่างที่เห็นก็คือบรรยากาศภายนอกพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมหรือว่าประติมากรรมจากทรายขนาดใหญ่โตเลยทีเดียว
อืม
โดยผู้สร้างสรรค์ก็คือศิลปินจากสถาบัน World Sand Sculpting นะครับของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
โรเบิร์ต โมเน โรค่ะเป็นศิลปินชาวอิสราเอลค่ะเขาบอกว่า
My part of the sculpture took maybe, let's say, 7 days
วันหนึ่งเนี่ยเขาผลงานชิ้นหนึ่งนะคะเขาใช้เวลาประมาณ7วันเริ่มตั้งแต่การ
of work. Mostly about mixing water and sand, compacting it, and after that,
ผสมน้ำเข้ากับทรายเลยจากนั้นก็เริ่มปั้นแล้วก็เก็บรายละเอียดทั้งหมด สำหรับผลงานของ
getting rid of the sand from the
เขาเนี่ยเขาทำชื่อว่าปีเตอร์แล้วก็หมาป่าค่ะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่จะเข้าไปจับหมาป่าตัวร้ายนะคะที่อยู่ในป่าค่ะ
piece.
ครับประติมากรรมหลายชิ้นได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวในพระคัมภีร์ในไบเบิลของศาสนาคริสต์นั่นเองขณะที่บางส่วนก็เป็นเรื่องจากภาพยนตร์การ์ตูนแล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง Spider-Man X-Men นะครับ Fantastic Four นะครับแล้วก็ตัวละครจากเรื่อง The Avenger ด้วยครับ
และนอกจากพื้นที่จะแสดงศิลปะสวยงามเหล่านี้แล้วค่ะทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็ยังจัดพื้นที่นะคะเป็นสร้างสนามทรายเอาใจคุณหนูๆโดยเฉพาะเลยให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปนั่งเล่นกันแบบนี้โดยที่มีครูสอนการปั้นสอนการก่อทรายค่ะไม่ว่าจะเป็นครูที่เป็นมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่นก็สามารถสอนการแกะสลักทรายในรูปแบบต่างๆงานนี้เลยบอกว่า
They're really, really beautiful.
ผู้ใหญ่ก็ไปเดินชมงานนะคะ
They make you think that people are very, very talented,
เด็กก็สนุก กับการสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ค่ะ
and we are enjoying it very much.
ครับผู้เข้าชมงานคนหนึ่งบอกว่า ประติมากรรมเหล่านี้นี่สวยงามจนน่าเหลือเชื่อเลยซึ่งผลงานที่โปรดปรานที่สุดก็คือเรื่องอลิสในดินแดนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับแล้วก็อยากให้มีการจัดแสดงแบบนี้ในบ้านเกิดที่ประเทศที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษบ้างนะครับทั้งนี้ผลงานทั้งหมดจะจัดแสดงถึงวันที่
อืม
26 สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะได้ความสนใจได้ทีเดียวนะคะสำหรับผลงานใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้มีแค่ชิ้น2ชิ้นด้วยคือจัดขึ้นมาเป็นแบบว่างานแสดงเป็น
ครับ ครับ
exhibition ใหญ่ๆเลยแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันกลางแจ้งแบบนี้ถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจฝนตกลงมาแบบบ้านเราเนี่ยไม่รู้สภาพจะเป็นยังไงคะ
โอ้ถ้าฝนตกหนักก็ลำบากนะครับแต่จริงๆการก่อกองทรายนี่เขาจะมีน้ำยาพิเศษเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ช่วยให้ทรายเนี่ยเกาะยึดกันไม่พังทลายลงง่ายๆซึ่งบ้านเราก็มีการแข่งขันหรือว่าการประกวดแบบนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
เอาละครับก็ปิดท้ายนะครับวันนี้ไปดูความเคราะห์ร้ายของชายคนหนึ่งนะครับแกขับรถอยู่ดีๆนะครับที่เมืองโทลีโดในรัฐโอไฮโอนะครับของสหรัฐอเมริกานั่นเองแต่ปรากฏว่าถนนที่แกขับอยู่นะครับเกิดหลุมขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ขึ้นมากลางถนนเลยนะครับทำให้รถที่แกขับเนี่ยก็พูดง่ายๆทั้งคนทั้งรถเนี่ยตกลงไปในหลุมกลางถนนเนี่ยลึกลงไปหลายเมตรเลยทีเดียวนะครับร้อนถึงเจ้าหน้าที่แล้วครับหน่วยกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือดึงแกขึ้นมาก็ยังโชคดีที่แกไม่เป็นอะไรมากนะครับแค่ตกใจแล้วก็ขัดยอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม แหมโชคดีจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพหวาดเสียวนี้กันค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
14 นาฬิกาแล้วก็รีรันค่ะ 23 นาฬิกา 40 นาทีรวมถึงพูดคุยกับเรานะคะใน Facebook ค่ะพิมพ์เกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะที่ YouTube นะคะพิมพ์เข้าไปเลยเกาะกระแสโลก Media News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ